สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮะไม่ใช่หวยฮานอยนะคะ ขออภัย หวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ วันนี้ก็เสียงแหบๆนะคะ พี่ๆเป็นช่วงเช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่ๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ให้เด่นไปที่ 8 กับ 5 นะคะ 5 ไม่มานะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ 5 ไม่มาตัววิ่งรูดนะคะ มาเข้า 8 นะคะ งวดที่ผ่านมา ท่านใดที่นำ8ไปรูดวิ่งนะคะ น้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้ามา 818 นะคะ มาในเลขบนนะคะพี่ๆเสียดายนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ งวดที่แล้วสำหรับงวดนี้ก็ขอให้จับตัววิ่งรูดถูกก็แล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางลาววันนี้นะคะ ในตารางของเราก็เข้าหลัก5หลัก 8 นะคะ ขออภัยเนาะหลัก 8 แล้วก็ 81 นะคะ มาในตารางเนาะท่านใดที่ชื่นชอบจับคู่จับวินนะคะ ก็ตามตารางได้นะคะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 12 เลยนะคะพี่ๆส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็ตามนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆสำหรับหวยลาววันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์น้องแอดให้เด่นไปที่ 8 นะคะ 8 ยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆเด่นที่ 8 แล้วก็ 9 ส่วนท่านใดจะวิ่งรูด 8 นะคะ น้องแอดยังชอบ 8 คิดว่าแนวทาง 8 น่าจะไหลนะคะพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ ลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะพี่ๆ8 9 1 0 7 5 เด่นที่ 8 กับ 9 นะคะ สูตรนี้ เน้นไปที่ 89 80 87 82 84 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเราก็ตามนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆ รวยๆ นะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ